ค่ะชื่อออนนะคะนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชามกินได้ค่ะ
ร้านเปิดมาตั้ง
อ๋อร้านเปิดมาตัวนี้จะเข้าปีที่3แล้วค่ะจะปกติบ้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วตอนนี้เราย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะแล้วสถานที่ก็จะกว้างกว่านะคะ ที่มาของชามกินได้คือตัวนี้เหมือนไม่เคยมีใครทำคืออยากจะลองจะสั่งจากโรงงานให้โดยตรงทำให้เฉพาะที่ร้านอย่างเดียวอะค่ะ ชามกินได้นี่คือจะคล้ายๆเหมือน เป็น อะไรนะหมูยอหมูยอมจะเป็นพริกไทยเยอะหน่อย แต่ตัวนี้ก็คือแบบว่า พริกไทยจะไม่เยอะไม่มีพริกไทยอะค่ะเหมือนเด็กก็ทานได้ ค่ะ
เมนูที่คนมาถึงแล้วแบบต้องสั่งเลยแนะนำ
คือจะเน้นตัวชามกินได้อะค่ะค่ะทานแล้วก็ลูกชิ้นจัมโบ้ค้าเข้ามาก็คือจะถามตัวนี้ตอนอันดับแรกเลยอะค่ะค่ะแต่ว่าเส้นนี่คือมันก็คือจะมีทุกเส้นค่ะได้ทุกแบบมีทั้งแห้งแล้วก็มีแบบเป็นยำแล้วก็เป็นน้ำใสด้วยค่ะ แล้วก็ที่ร้านก็จะเพิ่มเติมคือมามีเป็นข้าวนะคะเป็นข้าวหมูแดงค่ะมีหมูแดงมีไข่แล้วก็มีกุนเชียงค่ะ แต่มันจะไม่มีหมูกรอบถ้าชอบก๋วยเตี๋ยวจะทำกับน้ำหมูแดงก็ได้ค่ะเป็นแห้งนะคะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สูตรน้ำซุปตัวนี้คือเรามีสูตรมาตั้งแต่ที่อยู่แปดริ้วเป็นสูตรเหมือนในครอบครัวเหมือนกันนะคะค่ะ ก็คือได้สูตรตัวนี้มาตั้งนานแล้วแต่ที่อยู่ที่แปดริ้วอะคือก็จะเปิดนานเหมือนกันแต่คือเราก็เลยอยากมาลองเปิดที่กรุงเทพดู ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 69 ค่ะหรือเข้าทาง 71 ก็ได้ค่ะเราจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ แต่หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะค่ะ